แหมช่วงนี้เราก็ผ่านมานานซะเหลือเกินนะครับกับการลงคลิปในช่องของเรานะครับก็ห่างหายไปอย่างยาวนานนะครับกับเกม Steel Flat ในช่องของเรานั่นเองนะครับแต่ก็กราบขออภัยในคลิปนี้ที่ไม่ใช่เกม Steel Flat ที่ทุกคนรักนั่นเองนะครับเพราะพี่ชายคนนี้ก็เบื่อเกมเก่าๆที่เล่นซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมระบบที่นานๆทีกว่าจะอัปเดตนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ตามที่เราพูดกันนั่นเองนะครับผมนะ เพราะฉะนั้น เพื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ Monster Hunter FreeDom
ฮะ
เงี้ยละ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมเลือกอย่างดีอ่ะ ผมเลือกอย่างดีเลย
เฮ้ย ระเบิดตดอ่ะพี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นต้องมีคนใดคนหนึ่งอด <laughs> คนเหี้ยใครเอาไปเมื่อกี้ยังพูดไม่เสร็จเลย
จบครับขอจะจบนะฮะ
เออ แมปนี้พี่ยังไม่เคยเล่นนะเชียนเราจะแวะไหนดีแวะหกไหม
อุ้ย
เขาทำไป
ไปนะครับพี่ชาย
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยพี่พี่
ที่นี่ที่ไหน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พาพี่เชนไปดำมาพี่ทางนี้ทางนี้
ผม โอเค ไปไหนวะเนี่ย
พี่
มันไกลยังวะ
โคตรสูงเลยอ่ะ
ขึ้น
เฮ้ยมาละโอเค
อุ้ยอุ้ยเตะ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือมันไม่มีอ๋อ
โอเคไปทุกคน
A few minutes later.
แค่สั่งแม่งเต็มกำแพงเลย อืม
เออเชียนต้องเลือกหน้าสล็อตเป็น pickaxe ก่อนเชียน
โอ้โห เห็นไหม
<laughs> แล้วก็กดสี่เหลี่ยม
เออสภาพเหมือนเล่นนะครับอะพี่ถือพิกแอคแล้วตีอะ
ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ
เออ
ให้ตายเถอะพระเจ้า
อุ้ยเยอะนะเนี่ย อุ้ยได้เยอะนะปัก
โอ้พี่รู้น่ะดูพี่เป็นแท่งอะพี่ไม่
เออเยอะเยอะ
A few moments later.
เชียนอยากสู้กับ mini boss ไหม
อืมผมอยากฟาร์ม
<laughs> เชียนมาดูตรงพี่เชียนแล้วเชียนมองไปไกลๆนู่นอ่ะเชียนจะเจอตัวที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนในภาคสามเลยสู้กับปูดิ สู้โชว์เลยก่อน
ไหนอะตัวอะไรอ่ะ
ปู เห็นปะเห็นปะ ข้างหน้า
อ๋อ อืมมัน
A few minutes later.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นั่นแหละสวย
อุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะอ๋อร้อง berserk ปะ ลิงมี berserk นะข้างหน้าแดงอ่ะ อุ้ยทำอะไรอ่ะ
เหนื่อยมันเหนื่อย
เฮ้ยลิงกินเห็ด ลิงกินเห็ด อุ้ยหมู <laughs> หมูหมู ช่วยด้วย อืม อืม อืมอืม
อุ้ยโดนขี้ว่ะ
ระวังระวัง มียาแก้ปะมียาแก้ปะ
มี
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เจ้าช่วย
อุ้ยเชี่ยหมูไอ้สัส
เฮ้ย <laughs> หมูก่อนไหมหมูก่อนไหม เอาหมูกันเถอะเจ้าพี่
โดนหมูชน
เออ เฮ้ยเฮ้ย เจ้าหมูตัวน้อยจะเอายังไง ยังไงเอายังไงเอายังไงกูเฮ้ย ช่วยด้วย
โอ้เชี่ยชนทีเดียวแม่ง
แรงแรงแรงมันแรง
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห สู้ไม่ได้ถอยนะ ไอพี่ต้องเอาหมูอ่ะพี่ต้องเอาหมูจริงๆนะเนี่ย นะ ทุกคน น่ารำคาญเกินไปแล้วโอเคสวย ทุกคนยังอยู่ไหม
มันพ่นกลิ่นปากเหรอ
ไฟ
ตายเหอะ
พ่นไฟได้มันมีธาตุไฟธาตุไฟตัวเนี้ย
คือทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเต้นโด่งเด่ง
ช่วยด้วย เฮ้ย เออพักพักพัก
เฮ้ยฟาร์ม
พัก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  เฮ้ยไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร อืม อืมอืมลิงดักแดง ลิงดักแดง อืม
ที่ผมตีแม่งไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เช่นเช่น อืม อืม
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
เช่นเช่นนี้นี่นี่ ภาคนี้จะมีฮิวรวมภาคนี้ไม่มีฮิวรวม
ไม่มีผมมี potion อยู่
เฮ้ยพี่วางกับดักพี่วางกับดัก รอให้ได้ไหม
เฮ้ยผมมีจับผมมีจับอยากลองใช้อ่ะ
มาดิมาดิมานี่มานี่มานี่
อุ้ย ไอ้เหี้ยเลยทำไมปุ่มภาคนี้แม่ง
เชนมาดิ สวย ไม่จับอะไรทั้งนั้นมีแต่ข้าอย่างเดียว
อืม อืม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 
มามัวบันงานมัวบันงาน
ไม่เข้านี่
มา
เชี่ย
โคตรมั่วอะไรเยอะกูไปอะไร เออนะปรับมุมกล้องก่อน โยชิไม่หยุดเลยลูกพี่ เฮ้ยมันบ้าแล้วมันบ้าแล้ว อุ๊ยดาบพี่บินรอให้หน่อยรอให้หน่อย อย่าอุ้ยไม่จริง กูจะตายอย่า โอเค เฮ้ยพี่มีแฟลชแบง พี่มีแฟลชพี่มีแฟลช
ไหนแพทเป็นไง เยี่ยแสบตา
มา มา มามา อุ้ยตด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  เฮ้ยพี่ไปตีกูไปตีเชนทำไมวะเนี่ยโทษโทษ อุ้ยเบอร์เซิร์กวะใช่ไหม คนสู้คนสู้ เฮ้ยพ่นไฟอุ้ย เกือบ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  ไม่ให้เกิดไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น ทุกคนระวัง โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮัลโหลอยู่ปะ
อยู่พี่
อยู่พี่ผมอยู่
อย่างเงียบดิ
เม้มอยู่นั่นเห็นไหม
โอ้
เออ
โคตรเหี้ย
ผมตั้งใจเล่นอยู
โอ้ โท่ษโทษโทษโทษ โทษโทษ
โอ้โห สุดๆเลย
เฮียมังกี้ลิงป่า
เออ
เหี้ย
สัตว์สงวนสัตว์สงวน
โอ้โหพี่ตายแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปแล้ว
ตูดแดง
เชนปังจะตายแล้วเยอะ ไอฮิวฮิว
ง่ายเลย เป็นที่เดียวพี่
กลับไปฮิวบ้านใช่พี่
ฮะ ฮะ ฮะ
มันกลับรังมันเว้ย
ฮะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่คือ อ๋อมันเป็นที่นอนเหรอ
นอนที่นอนกบ
ผมคิดว่ามันแบบมันเป็น motion แบบนี้แบบมันขี่เรือเพื่อจะไป เกาะสิบได้อะไรเงี้ย
ไม่น่าได้นะ โอเคปะไปแมป6
แต่นะมันมีอะไรให้ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ก้อนหินใช้ได้อะทำอะไรวะโยนใส่หัว
ใช่ล่อ <chuckles>
โยนใส่หัว ระบบ มาทุกคน ขึ้น
ถามจริง
มัน
มันอยู่ไหน
กด R แบบ6อ่ะเราต้องไปแบบ5
อ๋อ โอเค
โอ้กด R ได้ปักเนี่ยกด R ได้กด R ได้ เอ้ยกดนี่กด
ทำไงอะพี่
L กดเอ้ยกด R แหละเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว
กดหาพี่เร็วขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อเสียอ๋อเสี
เนี่ยทำไม่ได้พี่หายเลย
ย stamina ด้วยโอ้ถ้าทั้งหมดนี่ทำไงอ่ะ ล่วงปะ
น่าจะแหกนะที่ว่า
ล่วงล่วง
<laughs> น่าจะแหกอ่ะ
หน้าแหก
มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่นอนรอเลยพี่นอน
เอ้ยในที่สุดโอเคเฮ้ยลุงไม่อยู่แล้วอ่ะลุงไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง
ไป ไปแล้วครับเจอกัน
เฮ้ยลุงให้อะไรอ่ะ
ไอ้พี่นอนเดี๋ยวมันไปนอน
เออมา รีบไปรีบไป
มันไปนอนมันไปนอน มันไปนอน
เออแต่มันขยับนะมันน่าจะไม่นอนนะพี่ว่า
อ้าว มันนอนเสร็จแล้วเปล่า มันนอนมันนอนมันนอนพี่มันนอนนอนมันนอน
ปาปา ปานอนปานอนปะเชนมา
เอ้ยขอชาร์จด้วยขอชาร์จด้วย
เดี๋ยวให้เชนชาร์จให้เชนชาร์จให้เชนชาร์จ
เดี๋ยวพี่นอน
ไอ้เหี้ย
ฟังเพลงฟังเพลง
ไปลูกเชนให้ยานอนหลับดิเชนเอาแบบหลับ
ผมตีเองพี่
หลับลึกอะเชน
มันต้องกับดักไม่ใช่เหรอต้องวางกับดัก
ไม่อย่าไปเอาค้อนอะเอามาเลย
ด่วนเลยพี่เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นพี่
รีบไปรีบไป ตีหัวนะตีหัวนะไฮไลท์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 
โอ เค
ตีหัวตีหัว
อะไรเฉย
ตีหัวตีหัว
โอเค
อะไรเฉย สกิดมันสกิดมันเอาให้หลับไปอืม
นั่นแหละไปดิลุมกิโตะกิโตะลุมกิโตะลุมกิโตะ อุ้ย
เกียไม่จบ
ลุมกิโตะ
ถ้าสะบัดตูด
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยทุกคน อุ้ย อุ้ย พี่ชาย
พี่โดน
พี่ชายบ้าคอโบใส่ผมเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยฟักไทย
เรียบร้อยลูกที่สอง
อุ้ยอย่านะอย่าให้มีครั้งที่สามก่อน
แล้วเป็นครั้งที่สาม
อืม อืมเฮ้ยล้มเชน
เออเออพี่เออแป๊บนึงนะผม งงปุ่มอะ <chuckles> โอเคโอเค
เอาไว้
ได้อยู่ หมาดิเฮ้ยเฮ้ยจะ
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืมอืมอืม
สวยพี่
อืม
สวยพี่
อืม
นั่นเลยพี่เออ
สวย ชีวีเฮ้ยเอาเรื่องนะ
สามสี่
เอาเรื่องนะฆ่าไปได้สองคนเนี่ย
เนี่ย
เก็บแล้ว